สวัสดีครับ วันนี้ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยธิกุล หัวข้อวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อพื้นฐานที่เราต้องพบประจำนะ แต่ว่าหลายครั้งเราผ่านไปไม่ได้ <laughs> เราต้องสอบให้ผ่านนะหัวข้อนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของ เรื่องที่ว่าบอกว่า อย่าถือสา คนที่กำลังทำผิดกับเรา แต่ขอให้ถือว่า เขาเป็นเครื่องเตือนใจเราว่าอย่าทำผิดแบบนั้น ก่อนอื่นเราต้องมาดูนะครับว่าเวลาคนทำผิดกับเราเนี่ย มัน เกี่ยวกับอะไร คนทำผิดกับเรานะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย มีอยู่สามแบบนะ คนทำผิดแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่า คนที่ตั้งใจทำผิด คือตั้งใจนินทาตั้งใจใส่ร้ายนะตั้งใจประชดประชันเนี่ยอันนี้เป็นความตั้งใจเลย ซึ่ง แน่นอนนะครับ คงเพราะว่า เขา โกรธเขาเกลียดเขาอิจฉา หรือ เขา กลัวเราอะ ที่เราจะ เท่าเทียมเขาเป็นคู่แข่งเขาตั้งใจกลั่นแกล้งนะครับ แบบที่สองก็คือแบบ คนที่ไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเพราะว่าในช่วงนั้นต้องการเอาตัวรอดหรือต้องการที่จะแก้ไขสถานการณ์หรือว่าหลบหลีกบางอย่างแต่มันกระทบกับเรานะครับเพราะว่าการที่เขา เอาตัวรอดหรือไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใส่ร้ายหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะ พูดเพราะความเป็นมนุษย์เนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจนะ ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจตรงเนี้ย เราจะไม่ชอบคนไปหมดหรือว่า เราจะ เสียความสัมพันธ์ไปเลยเพราะว่าความผิดพลาดคนเพียงครั้งเดียวสองครั้งเพราะความไม่ตั้งใจต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วก็แบบที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าเพราะอุบัติเหตุ คำว่าอุบัติเหตุก็หมายความว่า <laughs> มันมีสถานการณ์บางอย่าง ที่เข้ามาทำให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ตั้งใจ คำว่าไม่ได้ตั้งใจผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มีครั้งหนึ่งผมได้นั่งกับ ท่านหนึ่ง แล้วบอกว่าท่านคนนี้เขาก็ได้ นินทา ต่อว่าเพื่อนของผมนะครับ ซึ่งนั่งอยู่หลังเขาอ่ะและคนที่นินทาต่อว่าเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนสนิทผมนั่งข้างหลัง นะ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงครับ กินข้าวดีๆ ก็พูดเรื่องไม่ดีของเขาขึ้นมาเนี่ย นี่เป็นอุบัติเหตุคือ ผมไม่ได้คิดลบคิดร้ายต่อเพื่อนคนนี้นะครับแต่พอเออมาเจอไอ้คนเนี่ยดันมาพูดตรงนี้นะครับถูกเข้าใจผิดไปอันนี้เขาเรียกว่าอุบัติเหตุ เราก็ต้องชี้แจงหรือว่าต้องใช้เวลา พิสูจน์หน่อยนะครับเพราะว่า ใครจะไปรู้ว่าวันดีคืนดีเจอคนไม่ดีมาทำแบบเนี้ย เลยกลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ก็อยากจะบอกกับเราว่า แน่นอนนะครับในชีวิตเราไม่มีใครจะไม่ทำผิดกับเรา เพียงแต่ว่าเรื่องใหญ่หรือเล็ก หรือตั้งใจหรืออุบัติเหตุ หรือ ไม่ได้ตั้งใจ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ขอให้ถือว่าเป็นบทเรียนทั้งสิ้น เอาละผมจะมาดูนะครับว่า เสนอวิธีการที่เราจะคิดอย่างไร เมื่อมีคน ทำ ผิดพลาด หรือตั้งใจทำไม่ดีกับคุณนะครับ ทำอย่างไรล่ะ เมื่อคนทำไม่ดีกับเรา มันรวมไปถึงการกระทำคำพูด ต่อหน้าเบื้องหลังนะครับ วิธีคิดวิธีที่หนึ่งก็คือ ขอให้เราคิดว่า เหตุการณ์ลบๆเหล่านี้ เป็นครูที่ดี เหตุการณ์ลบๆตรงนี้ จะเป็นการสอนเรานะครับ ว่า อย่าไปทำแบบเขา และเหตุการณ์นี้ เป็นการทดสอบเราด้วยว่า เราเป็นผู้ใหญ่พอที่จะให้อภัยและจะมองข้ามไปได้ไหม ถ้าเราก้าวข้ามมันไปได้นะครับ เราก็ไปสู่อนาคต แต่ถ้าก้าวข้ามมันไม่ได้เนี่ยเราก็จะหมกมุ่นกับการแก้แค้นเสียใจขมขื่นในอดีต เราต้องก้าวข้าม เพราะสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมีอีกเยอะนะครับ วิธีคิดแบบที่สองนะครับ เวลาคนทำผิดกับเราไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าท่านจงชื่นชมยินดี เพราะว่าบำเหน็จของท่านอยู่ในสวรรค์ เหตุเพราะว่า เขาทำผิดกับเราเนี่ย ดีกว่าเราทำผิดกับเขา เพราะเขาเป็นคนไม่ดี เขาทำผิดเขาจึงไม่คิดมาก แต่เพราะเราเป็นคนดี ถ้าเราทำผิดเราจะคิดมากเลยนะครับ ว่าโอ้โหไม่น่าไปทำเลย ดังนั้น การที่เขาทำไม่ดีเนี่ยดีกว่าเราเป็นฝ่ายทำไม่ดีนะ เพื่อเราจะต้อง ไม่ต้องไปคอยแก้ไข แก้ตัว หรือกังวลว่าผลร้ายจะตามอย่างไรนะ เขาจะไปรู้นะครับว่าผลร้ายมันจะตามมา วิธีคิดที่สามนะครับ เราต้อง ไม่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ เขาทำผิดกับเราแน่นอนนะครับ แต่ถ้าว่าเราเนี่ยโวยวายฟูมฟายนะครับ เล่าเล่าเล่าเรื่องมันจะใหญ่ขึ้น สุดท้ายเราก็สูญเสียมากขึ้นเนี่ยการให้อภัย การไม่ทำเรื่องให้มันใหญ่ไปกว่านี้ การทำให้เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็ก อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะผมอยากให้เราเข้าใจตัวนี้ก่อนว่า ไม่มีใครไม่เคยทำผิด แม้กระทั่งเราก็ยังเคยทำผิดเลยโดยไม่ตั้งใจอ่ะ การให้อภัย เป็นการปลูกฝัง ความดีของเราใส่ในใจเขาด้วยนะ และเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ดีให้กับเราด้วยนะ วิธีคิดที่สี่นะครับ เมื่อมีคนทำไม่ดีกับเราเนี่ย ขอให้เรา ได้สบายใจได้พี่น้อง มันมีกฎอย่างหนึ่งนะครับ แม้กระทั่งทุกศาสนาก็สอนเหมือนกันนะ ศาสนาทั่วไปนะครับ ศาสนาพุทธก็สอนนะ เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม แต่ถ้าเป็นทางศาสนาคริสต์นะ ผมจะบอกว่าทุกศาสนาสอนเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าศาสนาคริสต์นั้น จะมีเรื่องของชีวิตนิรันดร์ความรอดจากบาปแล้วก็ความรอดจาก บึงไฟนรก มีชีวิตที่อยู่ในสวรรค์ แต่คำสอนก็เหมือนกันนะครับของคริสเตียนจะสอนว่า หว่านสิ่งใดเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ก็หมายความว่าเราแต่ละคนทำอะไรมันต้องรับผล จะรับผลช้าผลไวอยู่ที่มันเติบโตเร็วแค่ไหนยิ่งทำไม่ดีมากเท่าไหร่มันก็โตเร็วแค่นั้นแต่ถ้าหากว่าคน ทำผิดพลาดนานๆทีนะเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจมันก็จะไม่โต การหว่าน ถ้าเราหว่านสิ่งที่ดีเราก็ไม่กลัวอนาคตแล้วเพราะเราไม่ต้องไปเก็บเกี่ยวมัน แต่ถ้าเราหว่านสิ่งไม่ดีอนาคตเราก็ต้อง ไปรับผลมัน ก็จึงบอกว่าดีแล้วไม่ใช่เป็นฝ่ายที่เราหว่านในสิ่งไม่ดีแต่เราต้องหว่านสิ่งที่ดี วิธีคิดที่ห้านะครับ เราต้องคิดอยู่เสมอว่า เมื่อมีคนทำผิดกับเราอะ ทำไม่ดีกับเรา มันเหมือนการ concern เราล่วงหน้านะครับเตือนเราว่าหนึ่ง เราอย่าทำผิดแบบนี้ แบบเขา สอง เรา อย่าทำแบบนี้กับผู้อื่น ผู้สอนจึงคิดอยู่เสมอนะครับว่าเวลาใครทำผิดกับเรานี่ถือว่าเป็นพรนะเพราะว่าโอ้โหนี่มันเตือนเราล่วงหน้าเลยนะครับว่าอย่าไปทำแบบนี้ลองคิดดูนะว่าขนาดคนดีอย่างเราเนี่ยยังไม่สบายใจยังไม่ชอบขนาดนี้แล้วเขาไปทำผิดแบบนี้กับคนที่ร้ายๆนะครับรับรองโดนแก้แค้นแน่นอน แต่ว่าอย่าให้มือชอบธรรมของเรามือสะอาดของเราไปสกปรกเพราะคนแบบนี้เลยนะครับ การที่เขาทำผิดกับเรานั้น มันเป็นการเตือนสติ ให้เราระมัดระวัง ให้เราเป็นคนละเอียดรอบคอบ มากยิ่งขึ้น นะ และวิธีคิด ที่หก เมื่อคนทำผิดกับเรานะครับ มันเป็นการฝึกฝนที่เราจะมีสติปัญญาอดทน มันจะสร้าง เราให้แข็งแกร่ง พี่น้องเชื่อไหมครับว่าถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้นะ เดี๋ยวเจอ คนอื่นทำผิดกับเราอีกเราก็ทนได้ล่ะ แต่ถ้าเราไม่ผ่านสักทีนะครับ เราก็จะ วนเวียนอยู่นี่เนี่ยก็คือความขมขื่นความโกรธความก้าวร้าวความเกลียด มันก็จะวนไปเวียนมาตรงนี้ก็จึงอยากจะหนุนใจว่าขอให้เราที่จะ คิดในแง่บวกว่า จำไว้นะครับมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป มนุษย์ผิดพลาดได้ และคนที่จะ ดำเนินชีวิตในโลกนี้มันจะมีแค่สองมุมรวมถึงตัวเราด้วยนะครับคือวันที่พลาดวันที่เผลอเรามีอยู่แล้ว และคนทั้งหลายก็เป็นแบบนี้ เมื่อมีการผิดพลาดเผลออุบัติเหตุก็จงอย่าเอาเรื่องเอาราว และสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งคือ ความรักการให้อภัย การไม่เอาเรื่องเอาราว การเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ ก็จะทำให้บรรยากาศดี และเราจะมีภูมิคุ้มกันละ ต่อไปมีคนทำแบบนี้อีกนะครับ เราต้านทานได้แล้ว เพราะเรามีภูมิคุ้มกัน รู้วิธีจัดการกับมันเนี่ยต้องเรียนรู้วิธีจัดการกับมัน จึงถามว่าทุกครั้งเมื่อมีคนทำไม่ดีกับเราเนี่ย เราได้เรียนรู้วิธีจัดการกับมันหรือเปล่า ที่ออกมาอย่างสร้างสรรค์ และวิธีคิดสุดท้ายนะครับ วิธีคิดที่เจ็ดก็คือ ขอให้จำไว้ว่า คนทำดี คนก็รัก คนทำไม่ดี คนก็ชัง แน่นอน คนทำดี ใครก็อยากจะเอามาเป็นทีมงานร่วมมือ คนทำไม่ดี คนก็เห็นนะครับ เขาก็จะไม่รับถูกเลือก ถึงไม่ถูกเลือกเนี่ย ให้เลือกบางงาน <laughs> เฉพาะการ สนิทไม่ได้ เป็นทีมถาวรไม่ได้ เพราะเขานิสัยไม่ดี ขอให้เราที่จะยึดหลักความถูกต้องความดี และยึดหลักจงจำไว้นะครับ คนดีย่อมได้สิ่งที่ดี คนดี คนที่ดีก็จะรักเรา แต่คนชั่ว เขารับสิ่งที่ชั่ว แต่คนชั่ว คนชั่วด้วยกันก็จะรักเขา เป็นธรรมดา และทุกอย่างมีวาระในชีวิต ขอให้จำไว้ว่า สิ่งที่ไม่ดีมันก็ต้องปรากฏ สิ่งดีก็ต้องปรากฏไม่วันใดวันหนึ่ง อาจจะช้าหรือไว และพระเจ้าไม่ปล่อยผ่านแน่นอนนะครับ เพราะว่าในโลกนี้มีพระเจ้า พระเจ้าทรงยุติธรรมมาก พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ เต็มเปี่ยมด้วยความรักก็จริงนะครับ แต่พระองค์ก็ยุติธรรม เพื่อไม่ให้หลายคนรู้สึกว่า เขาจะทำอะไรก็ได้ตามใจเขา การทำดีจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด บางครั้งนะครับ คนไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นครูของเราด้วยนะ คนทำไม่ดีก็เตือนสติเราด้วยนะ เพื่อเราจะได้ไม่ประมาทและเตือนสติเราว่าอย่าเป็นคนแบบนั้น ก็จึงหนุนใจพี่น้องนะครับ พระเยซูจึงสอนเราในในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสี่บอกว่า จงรักศัตรู อธิษฐานเพื่อศัตรู เพราะว่ามัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบแปดพระเจ้าสอนเราให้เป็นคนดีรอบคอบ อย่างพระบิดาในสวรรค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ ไม่เพียงแต่ดีเท่านั้นนะเป็นดีแล้วนะไม่ทำร้ายดีแล้วไม่ตอบโต้ ดีแล้วหาทางสร้างสรรค์สถานการณ์อย่างชาญฉลาดและดีแล้วนะครับ ไม่สนใจเพราะชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป อย่าให้คนไม่ดีฉุดเราอยู่กับที่และอยู่ในอดีต เราจำเป็นต้องก้าวไปข้างหน้า วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ